อันนี้1บวก8เท่ากับ9ค่ะ5บวก เขียน5เขาจะบอกว่าเด็กเอ้ยอย่ามาเรียนคณิตกับครูเบนเดอร์5บวก9เท่ากับ5บวก9เท่ากับ5 8บวก2เท่ากับ1 ใช่ค่ะอันนี้เป็นรหัสลับ ขุมทรัพย์ของพี่จะออก
อืม
ตัวแรก เอา5บวก5เนี่ยเห็นไหมที่เขียน1เนี่ยก็คือจะบอกว่าตำแหน่งตัวที่1 5บวก5เป็น10 1บวก10 1 1บวก0เท่ากับ1นี่
อ๋อโอเค
ค่ะขุมทรัพย์พี่ออกมาแล้ว1 2 6 7 แต่จะชัวร์ไหมต้องตรวจเนี่ยมันเป็นเลข5ข้างล่างมันเช็คเป็นเลข5แปลว่าถูกแต่ถ้าตำแหน่งไม่ตรงกันแปลว่าผิด
โอเคประจำ
เป็นการเช็คว่า
อันนี้หมายถึงว่าเป็นการเช็คใช่ไหม
มันเป็นรหัสลัคกี้ เป็นการเช็คค่ะแต่ว่า
แต่จริงๆอ่ะเราได้ตั้งแต่
เราหาตัวนี้ใช่จริงๆอ่ะเราได้แล้ว
เออ ได้ละ
แต่เราก็ <laughs> ต้องเช็คงานเช็ค ขุมทรัพย์ทางปัญญา
อืม
เปิดแล้วนะต่อไปพี่จะเร่งนะเร่งมากกว่าเดิม
อืม
ถ้ายิ่งแบบว่าเอ้าลองปฏิบัติตามนี้ดูมันจะเร่งมากกว่าเดิมมันขึ้นที่อยู่ศาสตร์นี้มันช่วยด้วยแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยว่าเราจะเร่งทำมันไหมแต่
อืมอืม อืม
อืม
ว่าพี่ตัดสินใจอยู่2 ปี
อืม
เขาให้เวลาพี่อีก2 ปีปีสุดท้ายพี่เครียดมาก
<laughs>
ค่ะ เครียดเลย
เออ เครียดนั่นแหละทุกวันเนี้ย
ค่ะ แต่ว่าอ่ะต่อไปทำเหมือนกันทั้งฝั่งบวกฝั่งลบหาเหมือนกันค่ะ
หวย
โอ้เลขหวยอ่ะบวกกัน
ใช่ค่ะทีนี้นะคะ หวยถ้ามันถอดของเราออกมา
อืม
ถ้ามันถอดวันออกมามันก็ออกมันเปอร์เซ็นต์ถูกถึง 80-90% แต่ว่าตัวเด่นมันจะออกเยอะกว่า3ตัวก็เคยออก2ตัวก็เคยถ้าจะดูสูตรหวยมันจะเป็นอีกแบบนึง
อืม
มันจะเป็นแบบนี้แหละแต่วิธีหาเอาหวยอ่ะมันจะอีกแบบนึงหนูลงไว้แล้วใน EP นะคะเราค่อยไปดูกันเนาะ
อืม
ก็เนี่ยมันเป็นรหัสทางขุมทรัพย์เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูเดี๋ยวก่อนที่จะอ่านเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูคุณพี่ต้านครูเบนนะตอนนี้พี่ไม่มีอะไรเลยก็มีแต่ตัวเราแล้วก็มีความสามารถที่เราอยู่นี่แหละอ่ะต้านครูเบนนะคะต้านใช้แรงต้านให้ได้มากที่สุดอ่ะทีนี้
เออ
จะมอบพลังขุมทรัพย์ที่จะเปิดขุมทรัพย์มอบพลังให้พี่
อือฮะ
นะคะให้พี่ทำเหมือนเดิมให้ต้านครูเบนเหมือนเดิมอ่ะต้านนะคะ
อืม
รู้จะรู้สึกไงบ้าง มีแรงอ่ะลองเดี๋ยวลองพี่ก่อนอ่ะให้
ก็ไม่ โอ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรงงใช่ไหมคะ
เออ
ให้ผมต้านให้ผมต้านผมก็ต้าน
ก่อนข้างเดียว
ข้างเดียว
ข้างซ้ายคุณอะโนโน
เออ เออ
เออ
อ่ะให้แบเดี๋ยวให้แบมือสองข้างค่ะพี่ก็แบมือสองข้างอ่ะ
แดงสองข้าง แล้วผมกดด้านซ้ายเนาะ
ให้กดด้านเดียวอ่ะกดค่ะไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
อ่ะทีนี้มีรหัสไปช่วย
เออ เออ
มีขุมทรัพย์ตัวเองไปช่วยอ่ะลอง
กดด้านนี้เหรอ
ไม่ที่เดิม
กดด้านโน้นค่ะที่เดิม
อ๋อ
อ่ะ
เออ
เนี่ยพิสูจน์ให้เห็นอันนี้นะคะ
อืม
แล้วทีนี้ศาสตร์ต่อไปเนี้ยเขาเรียกว่าศาสตร์รหัสขุมทรัพย์
อืม
นะคะเปิดรหัสขุมทรัพย์ในตัวเองศาสตร์
อืม
อืม
ลัคกี้นำโชคนะคะยิ่งกว่าเบอร์โทร
อืม
ศัพท์ที่มาเป็นแสนล้าน
อืมนะ
จะทำยังไงเนี่ยเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือปลาร้ายังมีหนอนแล้วจะเหนือยังไงวันนี้ครูเบญจะบอกเหนือมากนะคะเราตั้งเลยฝั่งบวก
อืม
อันนี้ฝั่งลบ
อืม
มันก็สัมพันธ์กันนะคะแต่มาอ่านคนละอย่างกัน
อือฮะ ค่ะ
อ่ะเราเวลาเราหาเขียนว่าลัคกี้นำโชคนะคะเขียนว่าการหาลัคกี้นำโชคนะคะ
อืม อืม
ฝั่งบวกเนี่ยการหาลัคกี้นำโชคเราจะตั้งวันเดือนปี ค่ะเราจะตั้งวันเดือนปีเราเกิดวันคุณพี่เกิดวันที่04เนาะ ที่บอกว่าเร่งโชคเร่งลาภมันจะให้เรามีพละกำลังมากๆตัวนี้คือสุดยอด
อืม เดี๋ยวคำถา มก็คือ
ค่ะ
ต้องเป็น2435แล้วฝั่งนี้ล่ะ
ก็คือครูเบญเลือกรหัสขุมทรัพย์ค่ะ
อืม
ฝั่งเนี้ยแต่
อืม
ครูเบญใช้เนี่ยครูเบญใช้รหัสความคิดนะเพราะว่า
อืม
เลขอ่ะ มันจะมีเลขดีเลขไม่ดี
อืม
แต่มันก็ดีแหละของเราอะแต่ครูเบญเลือกเลขที่ดีที่สุดแล้วจะเลือกเลขยังไงรหัสตรงนี้ต่อเล่มนี้จะช่วย
อืม
อ๋อ
ว่า
หมายถึงว่าระหว่างอันนี้กับอันนี้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อันไหนดีกว่ากัน
อันไหนดีกว่ากันเราก็เลือกอันนั้น
ถูกต้องค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าถามว่าพลังตัวนี้เยอะกว่าแต่ว่าพลังตัวนี้ของคุณเบนมันยังไม่ถึงเวลาที่จะใช้คุณเบนยังไม่ใช้มันค่อนข้างแรงมันต้องสะสม
อืม
ประสบการณ์คุณเบนยังไม่ใช้ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้พี่ใช้ได้ละ
อืม อืม
แต่ฝั่งนี้มันดีอยู่ดีแต่ว่ามันยังไม่สู้ตัวนี้
อืม
นะคะแล้วจะทำยังไงล่ะจะรู้ว่าเลขดีไม่ดี
อืม
นะคะปกติเนี่ยแผ่นทองคุณเบนจะเขียนให้แผ่นเดียวแต่คุณเบนอยากให้เห็น1267นะคะ
อืม อืม
ได้มาที่สุดว่าเดือนหน้าจะปฏิบัติเพราะว่าถ้าเดือนหน้าทำรายได้ก็จะเข้ามาอยู่แต่อาจจะไม่ค่อยมากแต่ต้องเน้นการปฏิบัติ
อืม
รู้ว่าตรงไหนจะเป็นเคราะห์ตรงไหนจะเป็นกรรม
อืมอืมอืม
เลยบอกว่าไม่ใช่ธรรมดาทำไมคนต้องเรียนศาสตร์นี้เยอะมากๆใช่ค่ะแล้วก็แล้วเราสำเร็จแล้วเราปังเราเห็นผลแล้วเราก็อยากที่จะมอบโอกาสเพราะว่าตอนเป็นเด็กหนูเริ่มมาจากศูนย์หนูแบบศูนย์ทำงานหาเงินเรียนตัวเองทุกอย่างคือแบบชีวิตสมบุกสมบันมากพ่อกับแม่นี่แกก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันเราเริ่มมาจากศูนย์ทั้งหมดเราจากศูนย์เนี่ยขึ้นมาทะเยอทะยานจนถึงปัจจุบันเนี้ยเกินคาดหมายเพราะศาสตร์นี้